กราบสวัสดีมิตรรักแฟนนิยายทุกๆท่านนะคะ กลับมาพบกับช่องเรื่องเล่าStory by yuนะคะ ตอนที่2เรื่องร้อนแรงแห่งรัก ไปรับฟังกันได้เลยนะคะ ในขณะที่เพตาต้องปวดหัวกับปัญหาที่บ้าน ด้านอติวิทย์ก็ลันลาไปตามประสาหนุ่มโสด ป้าของอติวิทย์ก็ให้สุดาเด็กในบ้านโทรถึงเพตรา ให้เข้ามาพบที่บ้านด่วน พอหญิงสาวมาถึง คนใช้ก็เชิญเข้าไปพบคุณท่านที่ห้องทำงาน อ๋อ มาแล้วเหรอ เป็นยังไงบ้าง สบายดีหรือเปล่า ไม่ค่อยได้เจอกันเลยนะ หนูเพตรา สวัสดีค่ะคุณท่าน สบายดีค่ะ คุณท่านสบายดีไหมคะ ก็สบายดี ตามอัตภาพคนแก่น่ะ ตาวิทย์ทำงานเป็นยังไงบ้าง ก็ดีค่ะ คุณท่าน ดียังไง ฉันเห็นตาวิทย์ไม่เข้าไปทำงานเลย พวกเธอมีอะไรปิดบังฉันอยู่หรือเปล่า เปล่านะคะ คุณท่าน หญิงสาวหลบเปลือกตาลงนิดหนึ่งก่อนจะตอบ ดีแล้วล่ะ ถ้ามีอะไรรีบรายงานฉันนะ ค่ะ คุณท่าน อีกเรื่อง ฉันอยากจะขอร้องเธอ อะไรคะคุณท่าน ฉันเห็นว่าเธอค่อนข้างสนิทกับตาวิทย์ จะเป็นไรไหม ถ้าฉันอยากให้เธอช่วยดูแล และตักเตือนเขาบ้าง เรื่องการทำงาน อันที่จริงอติวิทย์เป็นคนเอาการเอางาน ขยันขันแข็งมากนะ แต่ฉันเห็นมานี่ช่วงทางหลัง ชักจะเกเรไม่ค่อยทำการทำงานเลย จะให้เพตาบอกกับคุณท่านได้อย่างไร ว่าตอนนี้อติวิทย์ ทำตัวเกเรก็เพราะเพื่อการจับคนโกงของบริษัท เพื่อให้ตายใจในการทำความผิด แต่ชายหนุ่ม ได้สั่งให้เธอเก็บเรื่องนี้เป็นความลับ ได้ค่ะคุณท่าน คุณหญิงอัมพรพอใจการทำงานของเพตามาตลอด และชื่นชมในความซื่อสัตย์ความขยัน ถ้าจะได้หญิงสาวมาเป็นหลานสะใภ้ คุณหญิงอัมพรก็คงจะนอนตายตาหลับ ด้วยว่าเพตานั้นจะช่วยแบ่งเบาอติวิทย์ในการทำงานได้ไม่น้อย แต่ก็นั่นแหละ ปล่อยให้เวลานำพาให้ทั้งสองได้พิสูจน์กัน ว่าจะใช่เนื้อคู่กันหรือเปล่า เช้าวันต่อมา หญิงสาวเข้าบริษัทปกติ แต่วันนี้อติวิทย์เข้าบริษัท เป็นอะไรที่แปลกสำหรับพนักงาน แต่กับเพตา หญิงสาวรู้สึกเฉยๆ เมื่อมาถึงชายหนุ่มก็เรียกเพตาเข้าไปหาในห้องทันที หญิงสาวถือแฟ้มเอกสาร เต็มไม้เต็มมือ และเคาะประตู ก่อนจะได้ยินเสียงอนุญาตให้เข้าไป แล้วทั้งคู่ก็จมอยู่กับกองเอกสารมากมายตั้งแต่เช้ายันเที่ยง เมื่อเที่ยงชายหนุ่มโทรสั่งอาหารจากข้างนอกเข้ามารับประทานกัน ก่อนจะเริ่มทำงานต่อด้วยความเคร่งเครียด แต่ทว่าเริ่มทำงานกันได้ไม่นานในช่วงบ่าย ก็มีแขกที่ไม่ได้รับเชิญมาเคาะประตู เป็นหญิงวัยกลางคนอายุ 40 ต้นๆ สายสมรเป็นพนักงาน ด้านการจัดซื้อ และเป็นผู้บริหารระดับสูงของบริษัท มีอะไรครับ คุณสายสมร ดวงตาของอติวิทย์เงยหน้าขึ้น มองผู้มาใหม่ด้วยสายตาเย็นเยียบ ก่อนที่จะกลบเกลื่อนด้วยรอยยิ้มที่แฝงไว้ด้วยความไม่พอใจ สายสมรเอ่ยสวัสดีอติวิทย์ ด้วยรอยยิ้มที่ไม่พอใจในการเข้ามาทำงานของชายหนุ่ม สายสมรเป็นลูกที่ป้าอัมพร นำมาเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรม และสายสมรห่างจากอติวิทย์10 ปี เขาเคยเรียกพี่สมร แต่ระยะหลังๆ เขาชักไม่แน่ใจว่าจะเรียกอะไรดีกับคนที่โกงแม้กระทั่งบริษัทของผู้มีพระคุณ และสร้างความเสียหายให้กับบริษัทอย่างมาก แทนที่การบริหารธุรกิจทั้งหมดจะตกมาเป็นของสายสมร แต่คุณหญิงอัมพรกลับจะยกทุกอย่างไปให้เป็นของอติวิทย์ มันไม่แฟร์เลยกับคนที่ตั้งใจทำงานมาตลอดหลังจากเรียนจบ สายสมรรู้งานดีทุกอย่างทุกแผนก แต่กับอติวิทย์ซึ่งไม่เป็นโลเป็นพาย คุณหญิงอัมพรยังจะยกบริษัทให้ คุณหญิงอัมพรทำไม่ถูก สายสมรคิด และ เริ่มขายโปรเจกต์งานให้กับบริษัทคู่แข่ง ขายความลับของบริษัท ทางไหนที่จะทำให้บริษัทที่อติวิทย์ดูแลอยู่ล่มจม เธอก็จะทำมันทุกทาง นั่นคือความคิดของสายสมร และนี่คือเหตุผลที่อติวิทย์กำลังหาหลักฐานมาเล่นสายสมรอยู่ โดยที่ไม่อยากให้ป้าอัมพรรับรู้และไม่สบายใจ ยังไงเขาจะทำแบบอลุ่มอร่วย บัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่น ค่อยๆพูดกันดีกว่า ยังไงก็คนในครอบครัวเดียวกัน พี่มาทักทายวิทย์ช้าหน่อยนะจ๊ะ พี่เพิ่งเคลียร์งานเสร็จ วิทย์ไม่เข้าหลายวัน มีเอกสารให้พี่เซ็นเพียบเลย ทำไมจะเข้ามาไม่โทรมาบอกพี่ก่อนละจ๊ะ หญิงสาวพูดพลางเหลือบมองกองเอกสารบนโต๊ะด้วยความสนใจ ถ้ามีอะไรไม่เข้าใจตรงไหนถามพี่ได้นะวิทย์ พี่เข้าใจงานดีทุกอย่าง สายสมรพูดอย่างมีเลสไนย อติวิทย์ยิ้ม ขอบคุณครับพี่สมร แต่ไม่รบกวนดีกว่าครับ ผมมีเพตาคอยช่วยอยู่แล้วครับ เด็กเพิ่งมาทำงานได้ไม่กี่ปีจะรู้ดีกว่าพี่ได้ยังไง แต่ก็เอาเถอะนะ ถ้ามีอะไรให้พี่ช่วย วิทย์ก็ไปหาพี่ที่ห้องทำงานได้นะ สายสมรกล่าวจบแล้วก็เดินออกไปจากห้อง อติวิทย์มองตามสายสมรไปจนลับตา ตอนที่2จบแล้วนะคะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดด้วยการกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจ้า สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะบุญรักษาเทวดาอวยพรขอให้ทุกๆท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง สวัสดีค่ะ